สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูมงคลหรือครูปิ๊งนะครับ จะมาสอน เรื่องสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะครับ การที่คนเราอยู่ร่วมกันในสังคมต้องมีการพึ่งพากันและกัน การมีความสัมพันธภาพอันดีกับผู้อื่น จึงเป็นสิ่งจำเป็นในการมีชีวิตอยู่ของคนเรานะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนมาดูนะครับ สัมพันธภาพคืออะไรนะครับ สัมพันธภาพ คือความ ผูกพันความเกี่ยวข้องกันความสัมพันธ์กัน การมีสัมพันธภาพกับผู้อื่นทำให้เรารู้จักตนเองมากขึ้น รู้จักจุดเด่นจุดด้อยของตนเอง เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่าและ มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเด็กชาย A นะครับ การเป็นคนเงียบๆชอบอยู่คนเดียว ไม่เล่นกับใครจะทำให้เด็กชาย A ไม่มีความสุขเมื่อต้องอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น นะครับ และผู้อื่นก็จะไม่กล้าเข้ามาเล่นกับเด็กชาย A และเมื่อมีกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกับผู้อื่น ก็อาจทำให้กิจกรรมนั้นไม่ประสบความสำเร็จได้นะครับฉะนั้น การมีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นนะครับ ก็จะมีความสำคัญต่อนักเรียนนะครับ ต่อไปนะครับ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่นต้องอาศัยลักษณะดังนี้ นะครับ ความจริงใจนะครับ นักเรียนต้องมีความจริงใจ ไม่ใช่คบเพื่อนเพราะว่าผลประโยชน์ต่างๆนะครับ ต่อไปการยอมรับความแตกต่างของตนเองและผู้อื่นนะครับ การยอมรับความแตกต่างของตนเองและผู้อื่นนะครับ เช่นอะไรครับ เพื่อนคนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งผอมนะครับ มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ นักเรียน ต้องรับสิ่งที่แตกต่างกับเพื่อนได้นะครับ ต่อไปความเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นนะครับ นักเรียนต้องเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นนะครับ เพื่อนนะครับ เพื่อนที่กำลังเสียใจรู้สึกเป็นทุกข์นะครับ นักเรียนก็ สามารถไปปลอบใจเพื่อนได้นะครับ ต่อไปเรามาดูข้อ2ของเรื่อง สัมพันธภาพกับผู้อื่นนะครับ ข้อ2การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะครับ ในวัยของนักเรียนนอกจากครอบครัวและเพื่อนแล้ว นักเรียนยังต้องมีการพบปะพูดคุย รวมถึงทำงานกับผู้อื่น ดังนั้น การสร้างสัมพันธภาพและรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น จึงจำเป็น สิ่งจำเป็นที่ ช่วยให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างปกติสุขนะครับ ต่อไปเรามาดูความสำคัญของการสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะครับ รู้จุดเด่นจุดด้อยของตนเองและผู้อื่น และเข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล นะครับ เป็นที่ยอมรับ ของผู้อื่นและส่วนรวม มีความรู้สึกที่ดีต่อผู้อื่น มองผู้อื่นในแง่ดี ได้รับความร่วมมือที่ดีในการประสานงานหรือทำงานร่วมกัน เกิดความช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อและแบ่งปันกัน อยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุขนะครับ อันนี้คือความสำคัญนะครับ ความสำคัญของการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ต่อไปนะครับเป็นการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่น นะครับ เปิดใจและเข้าใจความแตกต่างระหว่างกันนะครับ รับฟังความเห็นของผู้อื่นและปรับปรุงจุดด้อยของตนเอง แสดงความจริงใจ ทั้งการกระทำและคำพูด ทำงานกลุ่มที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จอย่างเต็มความสามารถ ปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียม และวางตัวต่อเพศตรงข้ามอย่างเหมาะสม มีน้ำใจ และให้ความช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ ต่อไปนะครับเป็นข้อที่3ของเรื่องสัมพันธภาพกับผู้อื่น นะข้อ3ปัจจัยสำคัญที่ทำให้งานกลุ่มประสบความสำเร็จ นะครับ การทำงานกลุ่มร่วมกับผู้อื่น สมาชิกในกลุ่มต้องร่วมมือร่วมใจกัน ทำงานให้สำเร็จ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำงานกลุ่มประสบความสำเร็จมีดังนี้ 3.1 ความสามารถส่วนบุคคล นะครับ ความสามารถส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ สมาชิกในกลุ่มทุกคนต่างมีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ ถ้าสมาชิกในกลุ่ม มีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย จะช่วยให้การทำงานกลุ่มมีโอกาสประสบความสำเร็จ เช่น เพื่อนที่มีความสามารถด้านคอมพิวเตอร์จะช่วยให้สามารถสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็วเป็นต้น นะครับ ต่อไป 3.2 บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในกลุ่ม นะครับ การทำงานกลุ่ม ควรมีการแบ่งหน้าที่กัน เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วม และทำงานให้สำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว เช่น แบ่งหัวข้อรายงานให้แต่ละคนไปสืบค้นเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ 3.3 การยอมรับความเห็น และความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับ ในแต่ละกลุ่มประกอบไปด้วยสมาชิกหลายคน ซึ่งแต่ละคนจะมีความคิดเห็นและลักษณะส่วนบุคคล แตกต่างกันไป เมื่อมาทำงานร่วมกัน เราควรที่จะยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และยอมรับความแตกต่างของแต่ละบุคคล เช่น แลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกัน โดยใช้เหตุผลในการพูดคุยเป็นต้นนะครับ ต้องใช้เหตุผลนะครับ รับฟังเพื่อนๆที่เสนอ ข้อมูลมานะครับและ พิจารณาเลือกสิ่งที่ดีที่สุด นะครับเพื่อให้งานสมบูรณ์ perfect ที่สุดนะครับต่อไปข้อ 3.4 นะครับ ความรับผิดชอบนะครับเมื่อได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ใดเราต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จเช่น ทำงานกลุ่มที่ตนเองได้รับมอบหมายให้เสร็จตามกำหนดเวลาเป็นต้น นะครับ ความรับผิดชอบนะครับสำคัญมากนะครับ เราต้อง รับผิดชอบหน้าที่ของ ตัวเราเองนะครับที่ได้รับมอบหมายให้ สำเร็จ นะครับให้สำเร็จ และส่งให้ตรงเวลานะครับ ต่อไปนะครับเป็นการบ้านนะครับให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับ ข้อ 1 บอกกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกับผู้อื่น เพื่อรักษาสัมพันธภาพที่ดีอย่างน้อย3ข้อ ข้อ 2 นักเรียนคิดว่าการใช้เหตุผล ในการพูด คุยกันส่งผลต่อสัมพันธภาพในกลุ่มอย่างไร ข้อ 3 นักเรียนคิดว่าจะทำอย่างไร ที่จะทำให้ทำงานกลุ่มประสบความสำเร็จเพราะอะไรนะครับให้นักเรียนนะครับลอกโจทย์นะครับลอกโจทย์แล้วก็ตอบนะครับตอบมาก็ส่งตามที่ครูได้กำหนดเอาไว้นะครับ วันนี้ ขอบใจนักเรียนนะครับที่ตั้งใจฟังนะครับวันนี้ครูก็จะสอนเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ